สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับบรรยากาศ ลุ้นรางวัลครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น สามตัวบนครับสองตัวบนเร็วละ สองตัวล่างครับผมครับเป็นลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้องครับ เอาจังใดกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่ครับผมที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับมีโชคไปนำกันเด้อครับพี่น้อง สามตัวสองตัวตรงๆครับสิบหก ตุลาคมหกสิบเจ็ดนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปลุ้นรางวัลนำกันครับพี่น้องเนาะครับไม่ว่าจะเป็นเลข ท้ายหมุนหรือว่า เลข หน้าครับพี่น้องครับผมก่อนที่จะไปสองตัวแล้วก็ สามตัวบนตรงๆครับโชคดีไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับก่อนอื่นต้องขอ กราบขอบพระคุณครับผมบ่ว่าจะเป็นปู่เซียนอาจารย์ทุกๆท่านเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับแล้วก็ขาดบ่ได้ครับพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับเอาครับพี่น้อง ไป รับชมรับฟังบรรยากาศ อ่าลุ้นรางวัลกันเลยครับ ครับพี่น้อง ลุ้นเลขหน้ารางวัล ตัวหน้าก่อนครับผมสามตัวหน้า ครับสำหรับลอตเตอรี่ หก
สี่แปด
หกสี่แปดครับพี่น้องเนาะเลขหมุนหน้าครับผม
สี่แปดอาจารย์ต้อย
ครั้งที่หนึ่งครับผม เอารอลุ้น
สี่แปด
หก เอา เลขหน้าครั้งที่สองครับผม เลขหน้าครั้งที่สองครับผมลุ้นไปนำกันครับ ห้าหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่งครับพี่น้องเลข เอา เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งครับพี่น้อง ไปลุ้นกัน เลขท้าย เก้าหนึ่งเก้าครับผม เอาครับพี่น้องลุ้นอีกรางวัลหนึ่งเลขท้ายสามตัว ครับ เลขท้าย สามตัวครั้งที่สอง ครับ เอา ลุ้นอีกรางวัลหนึ่ง
เก้าสามไปแล้ว
สี่เก้าสามไม่แน่ครับพี่น้องเนาะรอรางวัลเลขท้ายครับผม สี่เก้าสาม พี่น้องออกศูนย์ศูนย์โอ้ยครับผม ครับ เป็นจังใดล่ะครับพี่น้องงวดนี้คือเป็นจังสั้น ออกศูนย์ศูนย์ โอ้ยหน่อ
สี่หนึ่งกับว่าหนึ่งเนาะ
แม่น สี่ศูนย์ยังกับว่าศูนย์ยังเนาะครับพี่น้องเนาะยังศูนย์ศูนย์อยู่ ครับเห็นน้ำเสียอ่านว่าศูนย์ ว่าจะเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์ยังไปศูนย์เก้า โอ้ยครับผมยังไงกับมาลุ้นรางวัล
เหี้ยแตกเลยเนี่ย
เลขสามตัวกันครับผม ครับ พี่น้องครับผม
ที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
ไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับพี่น้องเนาะ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคม
เพราะว่า ลางออกศูนย์ศูนย์
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก
ครับ ลุ้นกันครับผม
สี่แปดสองเก้าหกสองสี่แปดสอง
หกสองตัวเก่า
เก้าหกสอง้
โอ ย
ครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่ง
เลข บ้านเลขที่น้ำเชี่ยครับเอ้ยครับพี่น้อง
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก
เอออีแม่ถือ
แปดสองเก้าหกสอง
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
ที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวน
เก้าหกสอง ได้บ่ครับพี่น้อง มาชมตัวเลขน้ำกันครับพี่น้องเนาะครับมาสรุปน้ำกันครับก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่เด้อครับผมเลขคือออกจังสี่ครับพี่น้องเนาะออกศูนย์ศูนย์ล่างครับผมครับหกสองบนครับเก้าหกสองครับอาจารย์สายบุญครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะมีเลขที่ว่าอ่ามาครบบนเนี่ยครับผมมาครบบนล่างแต่ว่าเน้นบนครับจะเป็นเลขเจ็ดตัวเนี่ยครับผมที่เพิ่นขาดออกมาให้ครับเลขสิบเอ็ดคู่บนล่างครับพี่น้องเขาหกสองตรงๆเลยครับผมเพิ่นก็บอกในคลิปอยู่ครับพี่น้องเนาะว่าอ่าเลขเพิ่นนี่ตั้งเทียกับเขาสามตัวครับนี่เก้าหกสองมีเด้อครับผมครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องเลขอ่าสิบเอ็ดคู่บนล่างของเพิ่นอาจารย์สายบุญวัดป่าสุดยอดครับพี่น้องเนาะครับมื้อเช้าบ่ได้เอามาสรุปครับผมแต่ว่าก็ลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอยู่ครับเลขอาจารย์สายบุญวัดป่าครับเป็นเลขที่เพิ่นอ่าได้มาจากพอเพิ่นอีกครั้งหนึ่งได้ครับผมเป็นเลขตารางครับก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะตามกันต่อหกสองตรงๆครับผมครับเดินดีมากได้ครับผมครับเดินดีมากครับพี่น้องครับสูตรร้อยมาลัยเก้ามาเชียร์ก็ถือว่าเดินดีครับผมศูนย์ลงล่างสองขึ้นบนครับหนึ่งไม่มาได้ครับผมหนึ่งไม่มาครับผมมาสองครับเสียดายครับพี่น้องเนาะตัวเทียวมาประกบไม่มีหกครับผมครับไม่มีหกนี่แหละครับผมศูนย์หนึ่งสองก็ยังถือว่ายังเดินต่ออีกอยู่ครับพี่น้องสูตรนี้ครับเสียบ่ครับพี่น้องสองงวดแล้วที่อาเด่นศูนย์หนึ่งสองนี่ไปประกบกับเลขลอยมาไล่ของเก่ามาเชียสองงวดแล้วเด้อครับผมงวดหน้าอาจจะต้องเอาตัวนำมาประกบก็ได้ครับพี่น้องครับก็คืออันสูตรลอยมาไล่ที่ได้สามหกสามนะครับพี่น้องเนาะครับเอามาประกบกันดีกว่าครับผมนะเอาแบบนี้ดีกว่าครับพี่น้องเดี๋ยวก็มาเชียร์สิพาเฮ็ดเบิ่งครับจะเข้าหกสองตรงๆเลยครับ พ่อหลองครับพี่น้องนี่โค้งสุดท้าย พอวิ่งหกกับสามครับ พอมักหกศูนย์หกหนึ่งได้ครับผมออกหกสอง ครับสูตรที่สองเนี่ยแหละครับพี่น้องศูนย์หนึ่งสองสามที่เก่ามาเชียร์ยำหนักยำหนาครับพี่น้องเนาะว่าจังใดกะต้องมีให้เห็นครับมีทั้งศูนย์ทั้งสองครับผมแล้วต้อง ไปประกบแถวเทิงอย่างเดียวครับ พอมักหกด้วยครับผมพอประกบหกศูนย์กับหกหนึ่งครับผมบ่ได้บอกถึงหกสองเสียดายครับพี่น้องเนาะ ครับ คุณลุงลอตเตอรี่ครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ ถามหาอยู่ก็เลย คอมเมนต์ให้เพิ่นอยู่ครับผม วิ่งบนหนึ่งกับหกเข้าที่หกแล้วก็วิ่งล่างศูนย์กับสามเข้าที่ศูนย์ครับ ปู่บันดุงครับพี่น้องเนาะปู่บันดุงเพิ่นก็ ตัวเด่นเพิ่นก็ยังถือว่าเดินดีได้ครับผมถึงแม้ว่าเพิ่นจะเน้นไปที่หนึ่งครับงวดนี้สองมาครับผม เสียดายครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับผมเพิ่นมาประกบหกนี่ครับหกหนึ่งครับ ถ้าเพิ่นเอาสองมาก็จะเป็นหกสองครับผมแต่ว่าจะเป็นเลขหลายตัวประมาณเก้าคู่ครับ สุดยอดเหมือนกันได้อครับผมสองตัวมาหนึ่งตัว ปู่บ้านดุงครับ แล้วก็ เลขมีที่มาพ่อบินเดี่ยวนี่ครับพี่น้องเนาะครับเข้าบนครับเก้ากับสอง กอดข้อกันมากครับผมเป็นคู่ทาง ครับโอ้หกมาอีกแล้วครับพี่น้องเนาะ หกมา ดูอีหลีครับผม อาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผมหนึ่งกับสองเน้นไปที่หนึ่งมาสองครับผมเสียดายตัวประกบเพิ่น ไม่มีหกครับ สูตรเด่นอมตะก็ยังถือว่าเดินดีครับผม ครับ เอานี่ให้เบิ้งคร่าวๆเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมาสรุปกันต่อครับพี่น้องเนาะ ครับเด่นบนหนึ่งกับสองปู่ศรีสะเกษเข้าที่สองครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ จริงๆเลขหกสองเนี่ยก็เป็นเลขบ้านเลขที่น้ำเชี่ยครับผม น้ำเชี่ยก็บอกให้ฟังอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปกับผมว่า ฝันว่าไปเฮียนเก่าครับ ก็เลขไว้ก็คือหนึ่งสองครับผมบ่คิดว่าจะมาหกสองตัวเก่าอีกเลข ครับแถมเลขล่างครับพี่น้องเนาะครับ ศูนย์ศูนย์ครับผม จังใดก็ ต้องยอมรับครับพี่น้องเนาะว่าศูนย์ศูนย์นี่ บ่มีสำนักใดประกบได้ครับผมครับศูนย์ศูนย์ ครับจังใดก็มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องก็ติดไว้คือเก่าครับบ่ว่าจะเป็นสูตรลอยมาไล่เก่ามาเชียครับผมก็ยังถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะอีกหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ครับผมครับเพิ่นก็ คำนวณเต็มที่ครับผมสุดความสามารถครับพี่น้องเนาะ จังใดคือมาออกศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องแล้วก็ เลขบนก็ ยัง มีเลขเด่นครับผมเดี๋ยวก็มาเชียร์สิมาสรุปอีกครั้งหนึ่งให้พี่น้องที่ได้เบิ่งไปนำกันเด้อครับผมว่าครับพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็เลขที่ลงไป ครับที่อูน้ำชัยครับผม เลขอาธูปของอาจารย์ต่อยครับผม สี่แปดสองครับพี่น้อง เอฟ ซี คงจะเห็นได้ครับผมบ่ว่าสีน้ำเชียลงครับผม หรือว่า อ่าลงที่อูน้ำชัยก็คือสี่แปดสองไปออกตัวหนาแบบตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะสี่แปดสองเก้าหกสองครับผม สี่แปดสองเก้าหกสองรางวัลที่หนึ่ง ครับจังใดก็สู้กันต่อครับพี่น้องเนาะสู้กันต่อเด้อครับผมครับ ก็มาเชียร์น้ำเชียร์กับ งวดนี้บ่ได้เด้อครับผมบ่ได้ครับ ก็อาจจะมีได้นิดๆครับพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าบ่ได้ครับผมกับ ไป หยอดไว้นิดนึงครับผมหกสองครับซื้อบ่หลายครับผมจังไดก็บ่ได้ทุนครับผม ครับเพราะว่า เป็นเลขที่ว่าบ่อยู่ใน ที่เพิ่นคำนวณมาให้ครับผมก็เลยซื้อกันกันไว้ครับพี่น้องเนาะหกสองครับเพราะว่า ฝันเกี่ยวเฮียนอยู่ แต่ว่าก็ ขาดทุนแล้วครับผมงวดนี้ เพราะว่า ก็คิดคาดหวังว่ายังยังหน่อยก็ได้ลางแน่ครับพี่น้องเนาะได้บนแน่ผสมกัน งวดนี้ลางมาออกศูนย์ศูนย์นี่ก็ บ่ทราบว่าพี่น้องซี่สิได้กันบ่ครับผมครับ จังใดก็มาตามกันต่อสู่กันต่อเด้อครับพี่น้อง จังใดก็ไปรุ่นเล่าวต่อครับพี่น้องเนาะรุ่นเล่าวต่อครับผมครับ ก็มีหลายสำนักอยู่ครับที่ลงไปให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น้ำเชียร์พารวยเด้อครับผมไปสู่เล่าวต่อครับพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็สู้กันต่อครับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ